ว่าข้าวเนี่ยตุ้งมือเราแก่ก็เก็บไว้
นักเรียนเสียชื่อครูหมดเลยนะพวกหนูอ่ะถูก
มา ครูพูดอะไรนะอย่ารู้
เหรอ
ไม่น่า
ทำได้ไหม
ตอนผู้อ่านเป็นไง
ว้าว
ผู้อาบอกว่านะเขาบอกมีเคสนะเขาบอกพวกแล้วไปเขาบอกหาคุณเสร็จแล้วถามถึงสอบอะไร
<laughs> โอ้ยเราทำทาซื่อๆเราทำทาตอบอะไรซื่อ
แล้วก็ตอบอะไรที่ไหนก็ทุกครั้งถือ
ยังทุ่งงงคนละ
ไปมาข้อหนึ่งค่ะ ตัวอย่าง 3.2 คอควายนะ ข้อหนึ่งนะคะเขาให้จัดรูปอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์เอาผลต่างกำลังสองเรียนดูเอาไม่ต้องเขียนเด้อ x กำลังสองลบ 12x บวก 11ปกติถ้าเราจะจัดรูปเราก็จัดได้ใช่ไหมอะไรคูณกันได้ 11บวกกันได้ลบ 12มีไหมคะ มีก็ลบ 11กับลบ 1ไงลบลบเป็นอะไร
คูณ1เท่ากับ11บวก
นี่
11บวกอีก1เท่ากับ12
ใช่ต้องเป็นลบ 11กับลบ 1ใช่ไหมคะ
ขออนุญาต
ก็รวมกันเป็นลบ 12พอดีใช่ไหมคำตอบคืออะไรคะ คำตอบก็คือ1กับอะไร1กับ 11ใช่ไหมข้อนี้ไม่ต้อง ครัวมาจากไหนเนี่ย
ตัวมันไหนใช้ตัวมึง
ครัวมาจากข้อ2ดีกว่านี่ข้อ2ใหญ่อะครัวหาข้อ1ย่อยนะคะเอาใหม่
ลูกก็ว่าแม่เบิ่งก่อนนี่
<laughs> 3.2 คอควาย x กำลังสองบวก 26x บวกอะไรคะ165เท่ากับ0จัดรูปให้อยู่ผลต่างกำลังสองแล้วก็ใช้สมบัติของผลต่างกำลังสองด้วยกำลังสองสมบูรณ์ด้วยนะคะนักเรียนจัดรูปอย่างนี้หน้าคืออะไรหน้าคืออะไรหน้าคือ x หน้ากำลังสองบวกอะไรคะ2หน้าหน้าคือ x หลังเราต้องเป็นเท่าไหร่ถึงคูณกันได้เป็น26 2คูณอะไรได้26 2คูณอะไรได้26 2 13แสดงว่าหลังเราเป็นอะไรคะแสดงว่าหลังเราเป็นอะไร หลังเป็นอะไรนี่หลังเป็น13เพราะฉะนั้นก็บวกด้วย13กำลังอะไรคะกำลังสองบวกหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองโอเคไหมถ้าเราบวกเข้าต้องทำยังไงออกนะ ลบออกให้มันเหมือนไม่ได้ทำอะไรนะคะแล้วตรงนี้ก็ เขียนมาต่อบวก165เหมือนเดิมเท่ากับ0อ่ะทีนี้เราก็จับวงเล็บปิดวงเล็บให้มันนะคะ ปิดวงเล็บให้มันให้กลายเป็นผลกำลังสองสมบูรณ์ก็จะเป็นหน้าบวกอะไรคะ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองตัวนี้13 13ได้เท่าไหร่นักเรียนคะ
13ได้
3 3เป็น9 3 1เป็น3 1 3เป็น3ร้อยเท่าไหร่นี่169เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นลบ169บวกอะไรคะ165ได้เท่าไหร่เอ่ย ลบเท่าไหร่นี่ นี่ได้เท่าไหร่
ได้
ลบ169บวกลบ100บวก106ได้เท่าไหร่3หรือ4
สี่
ฮะ ลบ4เท่ากับ0แล้ว4เป็นกำลังสองได้ไหมคะทำเป็นกำลังสอง ได้เป็นเลขอะไรเอ่ย2กำลังสองอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
กำลังสอง ก็บนต่าง
ผลต่างกล2กำลังสองนะคะ ก็จะเป็นหน้าก็คือ x บวก13หน้าลบหลังคูณกับอะไรคะ
ห้า
หน้า บวกหลังเท่ากับ0รวมมันหน่อยรวมมันหน่อย13ลบ2เท่าไหร่
สอง
11 13บวก2เป็น
ห้า
15แสดงว่า x บวก15คำตอบของข้อนี้มี2คำตอบคือเท่าไหร่กับเท่าไหร่คะ
เอ็กซ์กับ
คำตอบคือลบ11กับลบ15
เพราะว่า มันคือยาวเลยแหละ
โอ้หนึ่งข้อ
สิ่งกินหากระดาษ
ไม่รู้ว่าจะออกไหมเด้อข้อสอบ
ไม่
ย่อยอ่ะข้อสอบย่อยไม่รู้จะออกข้อนี้ไหมแต่ปลายภาคต้องออกเพื่อวัดผล
วันเดียว
ผู้ออกรับรองรู้บ่เห็น
ว่าอันนั้นมันคืออันตราย
ก็ตัวท่องก็ใช้นี่ไงหนูก็ใช้หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองอะไรพวกนี้ค่ะผลต่างกำลังสองก็คือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง
แล้วก็เบนก็มาสอง
ใช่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 อ่ะข้อต่อไปข้อต่อไป เอาอีกให้มันจำได้ข้อ 3.2 คอควายข้อ2ค่ะ ข้อ2มีความว่า y กำลังสอง ลบ98 y บวก เท่ากับ0จัดรูปเหมือนเดิมเป็นอะไรนะคะ หน้ากำลังสอง บวกนะมันเป็นบวก2นะคะหน้าเราเป็นอะไร หน้าเราเป็นอะไรคะหน้าเราเป็น y y หน้านะคะหลังเราต้องเป็นอะไรคะลบ บวกคูณลบได้ลบนะลบอะไรคะ2อะไรได้98 2 40เท่าไหร่คะ2 40 40เท่าไหร่49 49ได้98เนาะ หน้าหลังนะคะ2หน้าหลังบวกหลังหลังเราคือลบ49ใช่ไหมแล้วก็เป็นลบ49กำลังอะไรคะ กำลังสองถ้าบวกเข้าเราต้องทำยังไงออกด้วย ลบออกลบลบ49ทั้งหมดกำลังสอง บวก2 3 7 6เท่ากับ0โอ้ยาว อ้าว อันนี้คือฮะ ตัวนี้คือกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมคะหน้า บวกหลังซึ่งบวกหลังเราคือลบ49บวกเจอลบก็ต้องเป็นลบ49หน้าบวกหลังหรือหน้าลบหลังนี่แหละหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังอะไรคะกำลังสอง ส่วนตัวนี้49คูณ49ได้เท่าไหร่ ครูไม่ท่องแล้วนะครูใช้เครื่องคิดเลข ได้เท่าไหร่คะ2401ก็จะเป็นลบ2401บวก2376
สองสี่
คุณครูคิดให้เลยได้เท่าไหร่คะ ได้25เพราะฉะนั้นแล้ว25อะไรกำลังสอง25คืออะไรกำลังสอง คือ5กำลังสอง y ลบ49ทั้งหมดกำลังสองลบ5กำลังสองเท่ากับ0อันนี้เข้าผลต่างแล้วใช่ไหมผลต่างกำลังสองใช่ไหมคะหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ หน้าคือเท่านี้ลบหลัง คูณกับ หน้าโอ้ขึ้นขออนุญาตดูค่ะหน้าบวกหลังเท่ากับ0วงเล็บแรกได้เท่าไหร่คะ
เอาไปบ้าง
วงเล็บแรกได้เท่าไหร่เอ่ย
ได้
y ลบ54ส่วนอันที่หลังมาคือ y ลบ
อยากเห็นละ
44เท่ากับ0แสดงว่า y มีอะไรคะ ใช่แล้ว y คือ44กับ54ไหวไหม
ครับผมยังลืมเลย ผมยังลืมซื้ออยู่หันผมยังตามอยู่
อันดับ
ร้านบอกแล้วผมจะลืม ที่เดียว
วันที่ครูจะสอบเก็บคะแนนนะคะน่าจะอีก2คาบคาบที่ครูจะสอนอีกคาบหนึ่งแล้วก็คาบถัดไปจะสอบ นักเรียนพกเครื่องคิดเลขมาได้นะคะ
ไม่
ให้เอาเครื่องคิดเลขมาเครื่องคิดเลขน้อยก็ได้โทรศัพท์
ไม่เหมาะ
ก็ได้
ว่า
แต่ว่าโทรศัพท์หนูเอามาอยู่แล้วใช่ไหมบางคน
บอ
หม้อเอามาเพิ่ม
มองครับประมาณ
วาง
มือได้
น่าจะเป็นสอนอีกคาบหนึ่งวันไหนอะคะ
วัน วันพุธกันไหนนะ
นี่จะบอก เออดีค่ะ
เราสอบวันไหนอะ
วันพุธเอาวันพุธครับ
วันศุกร์เหรอวันพุธเราเรียนอีกคาบหนึ่งใช่ไหม
มึงทักกูมามือ
ไม่
เอามาเรียนค่ะหนึ่ง กูเปล่าดงๆเดี๋ยวไป
เอาวันพุธเอาวันพุธ
ต่อวันศุกร์นะคะเพราะเรามีเรียนกันอีกพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้เราเรียนด้วยกันหรือเปล่า อะไรครับ เอาที่เลขมาได้
มัน
โทรศัพท์
มันมึงเบิ่งตารางแรง
อ่ะ
ไม่อยากไป
เห็นได้นี่
วันพุธเราเรียนพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้
เงินสองมืออื่นนะครับ
มึงแต่ที่ว่ามันกินแล้ว
ไม่พรุ่งนี้เราสอนอีกคาบหนึ่งพรุ่งนี้เราสอนอีกคาบหนึ่งแล้ว
อีก
บอก
ก็สอบ
ที่ว่ามันเดียวไปสองคนเป็นบ่
แต่มัน
วันศุกร์คาบแรก
เรียนนอนแล้วก็ไปสองคนเป็นบ่แต่ว่าอย่างนั้นตัวเอียเนี่ย
บอกครับแต่มันไปเรียนวิชาอื่นมันสิลืมแน่นะครับ
อุ้ยวันอังคารคู่สอนแบบว่า
อะไรนะคะ วันอังคารครูสอนเยอะแต่ว่าวันพฤหัสครูก็ว่างอยู่ว่าง3คาบนี่แหละ
ว้าว คุณดูตารางเรียนพวกหนูค่ะเต็มทุกวัน
คู่ค้าอยู่เทมาลาดนะ
ฮะ
ภาษาอังกฤษนี่เรียนภาษาอังกฤษคอร์สหนึ่งคอร์สละจักบาท
ไม่รู้อ่ะ ครูไม่รู้
ไม่
รู้ไง
สอน
โอ้ย
สอน
ฮะ
ว่าเรื่องญี่ปุ่น
อ่ะมาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปข้อ3 z กำลังสองบวก756เท่ากับ60 z เมื่อวานนี้คุณครูว่าจะทำคลิปให้ใช่ไหมแต่คุยไม่ทำเลย อ่ะ จัดรูปย้ายตัวแปรไปหากันนะคะเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน z กำลังสองลบ60 z บวกอะไรคะ756เท่ากับ0ความจริงหนูเดาตัวเลขก็ได้ว่าอะไรคูณกันได้756บวกกันได้6ลบ60แต่ว่าเรามาจัดรูปก็ได้ค่ะจัดรูป อ่ะเป็น z หน้ากำลังสองบวก2หน้าคือ z หลังคืออะไรคะ หลังจะเป็นเท่าไหร่2คูณอะไรที่ลบ60 2คูณอะไรที่ลบ60ลบ30ใช่ไหมคะ แสดงว่าหลังของเราเป็นอะไร หลังของเราเป็นลบ30ก็บวกด้วยลบ30ทั้งหมดกำลังสองถ้าบวกเข้าก็ต้องลบออกด้วยลบ30ทั้งหมดกำลังสองนะคะ บวก756เท่ากับ0ใส่วงเล็บให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์คือตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะก็จะได้เป็นหน้านะคะลบ30บวกหลังนี่แหละทั้งหมดกำลังสอง เห็นไหม ลบกับ33เป็น900ค่ะ บวก756ที่ลบหายไปลบตัวนี้หายไปลบลบเป็นบวกนะคะก็มีแต่เครื่องหมายลบตัวนี้ตัวเดียวนะ โอ๊ยอีหยัง ติ๊ก ฟิล์ม นี่ยินแต่เสียงเจ้าได้หรอ ก็เสียงปกติ ซุมซิมซุมซิมอยู่ บักเบดบอก ใช่บักเบด
ดีมาแล้วก็แปลกแปลก
ได้มาแล้วก็อย่าทำให้มันเสียงดังมุทิดาเอาวางลงค่ะ
แย่ยังหนีก็แบะแบะ
อ่ะลบ900บวก756คือเท่าไหร่คะได้ร้อยเท่าไหร่
ยังบอก
ลบ900บวก756ได้เท่าไหร่ลบเท่าไหร่คะ
ได้ลบล
ลบ100
สี่
144
144อะไรคูณกันได้144อะไรกำลังสองได้144
ตั้งแม่มึงแม่กูพูดภาษาไทยเดี๋ยวกู
12 12ก็เป็นลบ12กำลังสองเท่ากับ0อันนี้เข้าผลต่างกำลังสองแล้วใช่ไหมผลต่างกำลังสองว่าไงนะ หน้าอะไรคะ หน้าลบหลังคูณอะไร หน้า บวกหลัง
คำตอบคือ
คำตอบมี2คำตอบคืออันนี้ z ลบ42กับอะไรคะ z ลบ20เท่าไหร่28เท่ากับ28หรือ18 28หรือ18 18เท่ากับ0เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ z เท่ากับเท่าไหร่คะ42กับ18ถ้าหนูลองแทนค่าของ42กับ18ใส่เข้าไปในนี้ก็ได้นะ ทีนี้นักเรียนครูจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ช่วยในการเรียนนะคะก็คือ ไอ้พวกนี้สมการพวกนี้มันใช้แอป ถอดสมการได้
คนมาส่งของแล้วมาแล้วคนละ
โทรศัพท์นะโหลดมาก็ได้นะคะแต่ว่าหนูไม่ได้ใช้หรอกวันจริงอ่ะ
เออ
แอปเต็ม มีหลายแอป
เกมเลยแล้วค่ะ
ฮะ
แน่ใจแต่อย่ามา
เอา
แน่ใจ แน่ใจ
เออแน่
ดีล่ะ
ครูคะ
หา
ครูไม่บอกคุณน้องครูไม่เดินขึ้นตีบ้านกูนี่
เออ
ไห
มันไปดูบ้านนู้นอีแก่อีบ้า
แก้มกับฟาง
มันมามันเกม
โอ้ย
รู้แล้วว่าเงินหลายบาทเลย หาว่าบาทเงินมัน ล้านนึงก็มองไป
เล่นได้จะกี่เท่าตัว โอ้ ว่ากูตีของอีอีนะ
มันเราก็เลยเองว่า
กูตีของอีก่อนหนึ่งกูตีของใครก่อน กูตีของอีป้าเขาตัวพันแต่ตีของอีป้า
มันจะตี
เจ้ารู้อย่างเงี้ย ลงอีกเลย
มาเพื่อให้ดู
ลงบอกอยู่
มันเนี่ยตามเด็ก
โลกเพื่อนมึง ว่าไอ้เนี่ยหลายกว่า
เออมีนี่ไม่กูเลยกูเราไม่กู
ตีลงมือ
ไอ้
เนี่ย
วันนี้คุณครูน่าจะพอ